นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ รุ่นชนะภัยนะครับ ปลุกเสกสองวาระนะครับ วาระแรกที่วัดพนมรอกนะครับอำเภอท่าตะโกนะครับ วาระที่สองนะครับ วาระเสาร์ห้านะครับ วันที่ห้าธันวานะครับ นะครับ เนื้อเงินนะครับ ก็สภาพนะครับ ก่อนส่องเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ ให้ดูความคมนะครับ นี่คือนะครับ ความคมสวยนะครับ ผิวสวยเหมือนเลยนะครับ เป็นลายธงชาตินะครับ ดูอันนี้ก็หนกข้างนะครับ หน้าหนุมานนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับ นะครับ เสือนะครับ เสือมีหนวดนะครับ มีเล็บนะครับ นะครับ เลขสวยนะครับ นะครับ องค์นี้เป็นเลขสองหกนะครับ รวมกันได้แปดนะครับ อันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สวยทุกองค์นะครับ นะครับ เลขสองเจ็ดนะครับ รวมกันได้เก้านะครับ อันนี้ครับ สวยงามครับ อันนี้ก็เลขหนึ่งสองนะครับ เลขเรียงหนึ่งสองสวยงามครับ นะครับสิบสองเนี่ยเป็นวันเกิดหลวงพ่อด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับก็นะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ทักแชทมาสอบถามราคาได้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ โอเคครับ